สำหรับคำถามแรกค่ะท่านแม่ทัพ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดพังงา กระบี่ ภูเก็ต มีความเชื่อมโยงกับผู้ก่อเหตุรุนแรงใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือไม่อย่างไรบ้างคะ
คือก็อยากเรียนให้ทราบว่า ก็เริ่มต้นก็จากที่ มีแหล่งข่าวภาคประชาชนนะครับแจ้งเจ้าที่ว่าพบคนต้องสงสัยในพื้นที่พังงาจังหวัดพังงา ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถสกัดบุคคลต่างได้และ2คนแล้วก็มีความสงสัย เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดทางภาคใต้แล้วก็เลยส่งตัวมาที่จังหวัดปัตตานีนะครับ ให้ทางตำรวจภูธรภาค 9นะครับดำเนินการซักถามนะครับก็ จากข้อมูลที่ได้รับนะครับก็ ว่ามีการเกี่ยวข้องกับเตรียมการก่อเหตุรุนแรงก่อเหตุสร้างสถานการณ์ ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและก็ฝั่งอันดามันนะครับ ก็นำไปสู่เรื่องของการขยายผลเพิ่มเติมต่างๆนะครับก็แล้วก็ซักถามเพิ่มเติมก็มีส่วนเกี่ยวข้องว่า เคยไปรับสั่งการจากแกนนำของกระบวนการที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับเนี่ยเพื่อให้มีการ สร้างสถานการณ์ในพื้นที่เมืองเศรษฐกิจฝั่งอันดามันนะครับ คือเมืองกระบี่นะครับตั้งแต่กระบี่ แล้วก็จังหวัดพังงาแล้วก็จังหวัดภูเก็ตนะครับ แล้วก็จากการซักถามต่างๆเนี่ยที่ขยายผลเพิ่มได้อีก3คนจาก2คนเป็น3คนต่างๆก็มีความเกี่ยวข้องกันเชื่อมโยงกันนะครับ
ค่ะสำหรับท่านแม่ทัพคิดว่าเป็นการขยายวงกว้างของผู้ก่อเหตุรุนแรงที่พยายามสร้างสถานการณ์เป็นวงกว้างใช่ไหมคะอย่างไรบ้างคะ
ครับคิดว่าจากฝ่ายตรงข้ามเองเนี่ย จากการตรวจสอบแล้วว่าต้องการก่อเหตุด้วย สร้างสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดเริ่มจากกระบี่นะครับ จังหวัดพังงาและก็ภูเก็ตเป็นก่อเหตุด้วยระเบิดแต่ว่าจากการตรวจสอบว่าเป็นระเบิดเนี่ยไม่มีส่วนทางหารหรือไม่มีส่วนทำลายก็ต้องการให้มีเหตุการณ์มีสถานการณ์ในพื้นที่ทั้ง3จังหวัดแต่ก็นิยามว่าคือไม่ได้มีส่วนที่จะทำลายหรือส่วนสังหารคือวัตถุระเบิดเนี่ยจะมีส่วนเชื้อปะทุดินขยายแล้วก็ส่วนสังหารแต่ว่าที่ตรวจพบได้ไม่มีส่วนที่เป็นทำลาย นะครับเป็นแค่ต้องการให้มีเหตุเสียงดังต่างๆนั้นครับ
ค่ะสำหรับมาตรการหลังจากนี้จะดูแลพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่ที่ท่านแม่ทัพภาคที่ 4 ดูแลก็คือ พื้นที่ภาคใต้ทั้งหมดเนี่ยจะมีมาตรการดูแลอย่างไรบ้างคะ
คือก็ต้องขอบคุณนะครับทางเครือข่ายเฝ้าระวังในพื้นที่ที่เป็นเมืองท่องเที่ยวหลักๆไม่ว่าเป็นกระบี่พังงาและก็ที่ภูเก็ตอย่างเคสนี้นะครับ ภาคประชาชนในพื้นที่พบบุคคลต้องสงสัยก็แจ้งเจ้าที่นำสู่การควบคุมตัวต่างๆในนั้นแล้วเนี่ยในการที่เมื่อฝ่ายตรงผู้ก่อเหตุรุนแรงต้องการจะขยายพื้นที่ต้องการก่อเหตุคือต้องการจะทำลายคล้ายกับทำลายเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าต้องการให้มีภาพว่ามีเหตุระเบิดนะครับในพื้นที่ต่างๆนะครับแต่ว่ามาตรการต่างๆนี่ครับก็คือส่วนของเจ้าที่ก็ต้องขอบคุณทั้งความพร้อมของเจ้าที่ตำรวจภูธรภาค 8 ภาค 9 นะครับที่ร่วมกันทำงานร่วมกันอย่างประสานสอดคล้องได้อย่างใกล้ชิดนะครับและก็ส่วนของ กองงานรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดไม่ว่าจะเป็นจังหวัดกระบี่จังหวัดพังงาและจังหวัด ภูเก็ตนะครับในการร่วมกันทำงานต่างๆแล้วก็คงยกระดับการปฏิบัติงานให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ในการเฝ้าระวัง กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงที่จากในพื้นที่จังหวัดทางภาคใต้ที่จะมาก่อเหตุนอกพื้นที่นะครับก็ต้องยกระดับให้มากขึ้นแล้วก็สำคัญคือเครือข่ายภาคประชาชนต่างๆก็ต้องมาร่วมกันในการเฝ้าระวังให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
แล้วล่าสุดที่ว่าเจ้าหน้าที่สามารถขยายผลจากภูเก็ตควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้3รายที่อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีก็คือมีความเกี่ยวข้องกัน
ครับมีความเกี่ยวโยงกันครับ ครับ
และคำถามสุดท้ายค่ะท่านแม่ทัพคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเหตุจูงใจในการก่อเหตุของคนร้ายที่คาดว่าเกิดจากอะไรอย่างไร
ก็คิดว่าต้องการให้ทำลายระบบเศรษฐกิจเพราะว่าเมืองแต่ฝั่งอันดามันนะครับทั้ง3จังหวัดเนี่ยไม่ว่ากระบี่ พังงาหรือภูเก็ตนะครับเป็นเมือง ที่เป็นเมืองที่เศรษฐกิจเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วก็ ทำรายได้ของเข้าสู่ประเทศไทยเราเป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเฉพาะ ทั้งกับภูเก็ตนะครับมีคนมาท่องเที่ยวเยอะมากถึงขั้นที่ว่า คนมามากอยากมามาก ไม่สามารถมาได้เพราะว่า ขีดความสามารถการรับอากาศยานของสนามบินมีความจำกัดอะไรต่างๆนะครับก็จะต้องการให้มีเหตุในเมืองเศรษฐกิจหลักที่สำคัญของภาคใต้เรานะครับ
คำถามสุดท้ายหนูขอเสริมหน่อยค่ะท่านแม่ทัพคะอยากจะฝากอะไรหรือเน้นย้ำอะไรให้กับเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจหรือฝ่ายปกครองในพื้นที่อย่างไรบ้างไหมคะ
ก็คือก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณทางหน่วยในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายตำรวจทั้ง ตำรวจภูธรภาค 8ตำรวจภูธรภาค 9 ที่ได้ทำงานร่วมกันแล้วก็หน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ทางกองการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดต่างๆนะครับ ที่เมื่อเรามีการปฏิบัติแล้วและเรื่องใดที่มีความ เชื่อมโยงเกี่ยวข้องกันต่างๆก็ส่งต่อประสานงานกันจนนำไปสู่เรื่องของการซักถามขยายผลแล้วก็ได้ข้อมูลมานำสู่การควบคุมตัวนะครับแล้วก็เราก็รู้เครือข่ายกระบวนการที่ต้องการจะก่อเหตุในพื้นที่ และที่สิ่งที่ผมอยากให้ เห็นก็ให้เห็นมาแล้วคือความตั้งใจทำงานของเจ้าที่ทุกฝ่ายนะครับแล้วก็รวมถึงภาคประชาชนในพื้นที่ที่คอยสังเกตแล้วก็คอยแจ้งเบาะแส กับบุคคลแปลกหน้านำสู่เรื่องของการจับกุม ในครั้งที่ผ่านมานี้นะครับ